สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok ไลน์ แอดที่ แอท Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของลูกฟุตบอลที่กำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองซึ่งใช้ Nike นะผลิตภัณฑ์ branding ของ Nike มาตลอดนี่เป็นฤดูกาลที่ ยี่สิบสาม แล้วที่พวกเขาใช้ลูกบอลจาก Nike นะโดยยุคก่อนหน้านี้เป็นยี่ห้อ Mitre เอ็ม ไอ ที อาร์ อี ที่เราเห็นกันนั่นเองนะล่าสุดเปิดตัวแล้วฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จะออกแบบใช้ย้อนยุคกลับไปในซีซั่นแรกเลยฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม ตอนนั้นที่ Mitre เนี่ยเป็นลูกบอลที่ co กับพรีเมียร์ลีกอยู่นั่นเองนะก็จะเป็นลายขาวสีขาวนะแล้วก็เป็นลายลูกศรสีแดงทองดำแต่ว่า Nike เนี่ยเขาจะออกแบบให้มันละม้ายคล้ายคลึงใช้ reference มานั่นเองนะโดยลูกบอลดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกราฟิกที่เคยใช้มาแล้วตอนนั้นที่จากดิวิชั่นหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะและเทคโนโลยีที่ Nike ใส่เข้าไปก็คือเทคโนโลยี Aero Sculpt นั่นเองซึ่งพัฒนามาอย่างต่อเนื่องช่วยการสัมผัสบอลการยิงบอลการเคลื่อนที่ของลูกบอลมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนั่นเองนะก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้มาแล้วสองฤดูกาลติดก็จะพวบบวกฤดูกาลหน้าไปอีกหนึ่งปีนั่นเองนะอ่ะก็ตามนี้แล้วก็จะออกวางขายเนี่ยนะซึ่งราคาเนี่ยจะดำคาดว่าน่าอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทนะแล้วแต่ค่าเงินของแต่ละประเทศก็รอติดตามมาได้ สิบห้า กรกฎาคมนี้วางจำหน่ายทั่วโลกแน่นอนนะจ๊ะกับลูกบอลใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ Nike Aero Sculpt นั่นเองนะอ้าววันนี้อัพข่าวกันแบบนี้เรื่องของลูกฟุตบอลใครคุ้นหน้าคุ้นตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็แล้วกันกับบอล Nike และบอล Mitre ในยุคแรกของพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ทุกช่องทางติดตามมันได้นะครับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ